มีเทคนิคหนึ่งนะครับที่ทรงพลังที่สุดเวลาคุณจะดีลกับคำพูดลบๆนะครับคุณเคยเจอหรือเปล่าว่าเวลาใครพูดคำลบๆออกมาเนี่ยคุณกำลังอารมณ์ดีอยู่พูดออกมาแบบอืมนี่นะเออเธอนี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าหรือว่า นี่ผมบางลงป่ะเนี่ยหัวจะล้านหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีคำพูดของคนทำให้พลังตกหรือว่าในในออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับคุณกำลังเอ่อโพสอะไรก็ตามหรือว่าอะไรก็มีคนบ้าๆบอๆเข้ามาคอมเมนต์อะไรแปลกๆใช่ไหมแล้วก็หลอกลวงหรือเปล่าหรือเอ่อ ราคาแพงไปหรืออะไรก็ตามนะครับที่บางทีแย่กว่านั้นก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีวิธีที่เจ๋งที่สุดเลยที่ในโลกของยุคออนไลน์เนี่ยทุกคนต้องเรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่าคุณจะต้อง เอ่อคุณจะไปไหนไม่ได้เลยถ้าคุณมาสนใจคำวิจารณ์คนอื่นนะแล้วก็แล้วสิ่งหนึ่งที่ห้ามทำข้อหนึ่งเลยนะห้ามไปตอบ ห้ามไปโต้เถียงกับเขาห้ามไปแบบเล่นเกมแบบคือถ้าเกิดสมมติคอมเมนต์สองอันที่ไม่ดีคุณไปนั่งโต้เถียงมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่อะไรที่คุณโฟกัสมันจะขยายใหญ่ขึ้นถ้าคุณไปโฟกัสสิ่งไม่ดีและอารมณ์ไม่ดีมันจะขยายใหญ่ขึ้นโตขึ้นมันไม่จบ วิธีหนึ่งที่โคตรเจ๋งเลยนะครับมันมี สิ่งผมเรียกว่าเทคนิคโอเค เทคนิคโอเค เทคนิคโอเคเลยประมาณนี้เทคนิคโอเคเลยหมายความว่าอะไร จริงๆแล้วเนี่ยผมไปก็ไปเอามาจากคนอื่นอีกทีนะครับมันมีเน็ตไอดอลคนหนึ่งเขาใช้เทคนิคนี้แล้วเขาสอนนี่มันดังเลยนะครับแล้วมันเทคนิคที่เจ๋งมากเลยมันคือเทคนิคแบบคล้ายๆประมาณก็ ไม่ต่อล้อต่อเถียงแล้วก็ เพิกเฉยไปอะ เทคนิคมันคืออะไร เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า OK method method ก็แปลว่าวิธีใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาก็บอกว่าใครด่าอะไรเข้ามาเขาก็แค่ว่า โอเค แล้วก็ทำเรื่องอื่นต่อไป ผมบอกได้เลยวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณไม่เสียพลังงานตัวเองไปนั่งอธิบงอธิบายโต้เถียงเพราะคนเหล่านั้นเป็นคนลบๆอ่ะมันมีเยอะพวกเนี้ยที่แบบว่าชีวิตตัวเองก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วก็ชีวิตตัวเองก็ เหมือนกับว่าคนจดส่วนใหญ่ก็คือคงจะเป็นหนี้เป็นอะไรด้วยคือไม่ชีวิตไม่ก้าวหน้าแต่มานั่งมานั่งด่าคนอื่นส่วนใหญ่คนประสบความสำเร็จนะมันไม่ไม่นั่งด่าคนอื่นในออนไลน์ผมไม่เคยเจอคนประสบความสำเร็จอีลอนมัสก์ ชิปช็อปมันไม่ไปนั่งคอมเมนต์อะไรใครออนไลน์คนประสบความสำเร็จเขาไม่ไปนั่งทำผมไม่เคยไปนั่งด่าใครอะไรในออนไลน์คนสำเร็จเขาไม่ทำกันเพราะฉะนั้นคุณอย่าไปยุ่งกับพวกเขาอย่าไปโต้เถียงอย่าพยายามไปเปลี่ยนเวลาคุณไปเปลี่ยนพยายามไปเปลี่ยนคำไปโต้เถียงไปเอาเหตุผลมามันยิ่งหาเหตุผลมามันไม่จบอะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นพูดคำเดียวคืออะไรพูดคำเดียวว่าอะไร โอเค หรือโอเคเลยใช่ไหมแต่ผมผมก็มีผม ตัวผมเองก็ทำประจำนะครับเวลาคุณเอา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 ที่ผมสอนไปด้วยทำก็ได้แล้วหรืออ่ะ ตัดคลิปนี้ไปก็ได้เดี๋ยวให้ไป โอเคเลยนะครับถ้าใครตัดคลิปนี้ไปไม่เป็นก็เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์ผมไปแล้วกันผมมีสติ๊กเกอร์ที่เขียนทำอย่างนี้เลยโอเคเลยนะครับคุณก็เอาไปใส่ หรือจะไปดาวน์โหลดภาพเอาก็ได้อะ capture ภาพอะไรไปก็ได้โอเคเลยเนี่ยคุณเอาไปใช้ได้เลยนะครับเวลา ใคร ด่าคุณมาใครว่าคุณมาคุณไม่ต้องโต้เถียงส่งภาพให้เขาพอโอเคเลยแล้วไปทำเรื่องอื่นเลยที่มันได้ผลที่มันสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นสร้างเงินให้กับคุณสร้างทำอะไรที่มันเป็นเรื่องบวกๆโอเคนะครับ ไหนพูดตามซิ โอเคเลยและถ้าคุณอยากจะได้เกราะป้องกันคนคิดลบเยอะๆนะครับถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิตคุณจะต้องมีวิชานี้ วิชาหน้าด้าน ไม่มีใครในโลกนี้ที่ประสบความสำเร็จได้ถ้าคุณแคร์คำพูดคนอื่นถ้าคุณเอาคำพูดคนอื่นมานั่งคิด คำพูดโดยเฉพาะคำพูดลบๆคุณจะต้อง generate หรือว่าสร้างทุกอย่าง ด้วยความสติปัญญาที่ เป็นการคิดเที่ยงผมสอนวิชาหน้าด้านไว้ใน audio book ชุดหนึ่งเป็นคอร์สเลยนะเป็นคอร์สที่เจ๋งมากคนลงเยอะมากแล้วปลดล็อกชีวิตของเขาคุณจะประสบความสำเร็จได้ผมแนะนำให้คุณไปเรียน audio course ชุดนี้นะครับเป็นวิดีโอด้วยมีทั้ง audio และวิดีโอผมสอนชื่อว่าวิชาหน้าด้านถ้าคุณแบบ มีความรู้สึกไม่สบายใจกับคำพูดคนอื่นหรือการกระทำคนอื่นเนี่ยคุณต้องเรียนกันนี้แล้วคุณจะรู้สึกแบบสบายใจอิสระมีความสุขแล้วพอมีคนมีความสุขเงินก็เข้ามาเยอะขึ้นคุณก็รวยขึ้นแบบผมเนี้ยมีทั้งความสุขและความเจริญและความ หน้าก็เด็กลงทุกวันแล้วก็รวยขึ้นทุกวัน แนะนำเลยนะครับวิชาหน้าด้านติดต่อเข้ามาใน inbox ของผมเลยนะครับ Facebook บัณฑิต อึ้งรังสีอาจารย์ของอาจารย์สวัสดีครับ